มี
ขอบใจเด้อ
<laughs> เด้อของกิน
เออขอบใจ
เด้อมีอันนั้นข้าวจี่กับอันน่ะไข่พ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อมาให้น้องเพิ่น ยามดำนาสิกับข้าวกับน้ำนี่คือหลักๆน้อยๆล่ะ
โดย
โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดทุกคนเด้อเนาะ ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะ ขอโทษเด้อบ่มีมือพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หิวของเนาะ เอามื้อนี้ก็ พบพ้อกับมุกดามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะกำลังสิเดินทางไปเถียงนา น้องเข็มพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พอดีว่าทาง พระอาจารย์พ่อแม่พี่น้องเนาะ อาจารย์อุดมพรแล้วก็ พ่อ สว่างเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญ ซื้อของมาแจกจ่ายให้น้องๆเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางเฮาก็สิเอาของไปให้ทางน้องเข็มพรเพิ่น จังได้ทางสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อ เชื่อใจให้สาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้เพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะมาเบิ่งก่อนบาดนี่ ให้เขาหัว ฮึบ หัวเราก็สู้ชีวิตอีหลี โอ้ เถียงเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่ <laughs> ไป เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <sighs> กำลังคั่วไก่อยู่ โอ้ ตอนรับกันแบบนี้บ่เนาะ <laughs>
โอ้เลย
เลย มาฮอดเป็นทีฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยววางนี่ก่อน
ผมขึ้นมาตะกร้าพุ่น
อ่ะสบายดีเด้อพ่อเอ้ย
เออสบายดี
โอ้ได้ของกินแซ่บแท้มื้อนี้ฮะ
บ่มีอาหารแล้ว
บ่มีอาหาร
แม่น
สั่งเวยไก่
สิป่นกับหน่อไม้เนี่ยต้มไว้นี่
ลำแล้วแล้วบ่นาทงนี่
ยังตะกร้ากับไห้หนึ่งเลยนี่
ใช้ทั้งน้องเข็มพรเพิ่นอยู่อยู่บ่
อยู่เออตะกร้า
โอ้อยู่ตะกร้า
ตะกร้า
อ่ะสาเบิ่งเดี๋ยวไปหาทั้งน้องเพิ่นก่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จ้าจ้า
ยังบ่ทันได้ขึ้นกินข้าวเที่ยงบ่นี่พ่อ
ยังแหละ
<laughs> เลย ตั้งแต่มาเฮาก็ยังบ่เคยลงไปจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลงไปเยี่ยมไปหาน้องเพิ่นก่อน ใช้บาททางใด บุกไร่บุกนาเพิ่น ช่วงนี้เราไปหาเพิ่นก็ต้องไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเนาะกับบ่ซั้นบ่พ้อ เพราะยามไร่ยามนา โอ้โลกาไว้แท้เด้ <laughs> ตะใส่น้องเข็มพรน่ะ เอ้าอยู่พุ่นบ่ซะอันนี้ ใส่เสื้อเกราะข้างแน่แท้อีหล่ะ เอ้าสบายดีป้าลุงแน่สบายดีเด้อทางเอื้อยเพิ่น ตะกล้าเข้ายังนี่
ข้าวแดง
พ่ออยู่บ่เอื้อย
แม่น
ยังเดือทอตะกร้านี่แต่ว่านี่
แม่น
โอ้หน้าเพิ่นคาอ้อมหัวนี่บ่
แม่น
โอ้ไปพุ่นไปพี่น้องเนาะ ครัวบ่ใหญ่นี่พอดีเฮ็ด อันนี้เฮ็ดหน้าจักทงสานี่เอ้ย
สอง
สองทง
แม่น
โอ
ลงไป้ดำนาถงพุ่นนะทงทางใต้
แล้วพี่บ่จังไปพุ่น
แม่น
น้องเข็มพรคือใส่เสื้อเกราะคักแท้อีหล่ะ
ฝน
กันฝน <laughs> ฝนบ่ได้ตกนะคือว่า <laughs> กล้าเรือได้นี่เนาะ ตะลำพี่แล้วพุ่นแน่เนาะจังไปพุ่น เกือบมาบ่ทันได้นี่ ตะ เฮ็ดคักแน่แท้อีหล่านี่ฝนตกบ่มื้อนี้นะ
แม่นฝนตกตอนเช้า
ใส่เลยบ่ถอดเลยนี่
โดย
โลกาได้จักมัดแล้วมื้อนี้
นี่เลย
โอ้ได้หลายแฮะเนาะ <laughs> ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงซ้ำจักโมงขึ้นกินข้าวเที่ยง
ยัง บ่รู้คือกัน
โอ้เฮ็ดไปเรื่อยๆ
โดย
ตัว เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
<laughs> โอ้
มาสิพาเพิ่นไปอยู่โฮมค่ะ
<laughs> ดำนาจักคนมื้อนี้
ยังบ่ทันดำยังบ่ทันกะ
ดำ โอ้โลกาให้พ่อก่อน
โดยไปเลย
ไปไส
ไปอยู่ห่ม
ไปอยู่โฮม เอาไปก็ไปซะไปก่อนเด้อซะเด้อ <laughs> ก็เลยกั้นใจอยู่มายันบ่พอเจ้า ขมหัวเลยบ่
โดย
ตะ ระวังเสียนแน่เนาะเสียนตำนี่เว้นไปอีกเด้ โอ้หนอเพิ่นปล่อยปลาอยู่บ่นี่เนาะ โอ้ต้นขี้เหล็กตัวนี้ อันนี้บ่ก่อนหน่อไม้เพิ่นน่ะ
โดย
สั่งไผบ่นี่เนาะ
แม่น
บ่รู้อยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาตอนได้สิขึ้นกินข้าวเที่ยงซะนี่
ป้าพาขึ้นมื้อใดก็ขึ้นมื้อนั้น
ฮะโอ้ขึ้นตอนใดขึ้นตอนนั้น
โดย
แต่กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ตอนเช้าบ่
แม่น
กินข้าวกับพ่อลุงขาไก่มื้อเช้านี้
เออรอบสองได้แท้ไก่สองตัวได้น่ะ
โดย
ว้าโตเพิ่นฉลองแล้วหน้าเพิ่นไปจักสิแล้วได้เนาะ
บ่มีของกินบ่
<laughs> เออมันคือว่าแหละยามดำไร่ดำนาเนาะเฮาก็บ่ค่อยได้หาอยู่หากิน
โดย
หมักถั่วยังบ่ทันเป็นบ่ไสล่ะ
เป็น แต่เป็นบ่หลาย
โอ้ไปนั่งเถียงพุ่นบ่ไปมีแนวมาให้มื้อนี้
พุ่นก็ได้
ไปพี่เนาะ <laughs> บัดยามอันน้ำมันขึ้นนี่สิบ่ไปเบิดบ่นี่ล่ะ เนาะปลาบ่ไปบ่บัดน้ำอันน้ำขึ้นนี่นะ
ไปคือกัน
เออ <laughs> พอน้องเพิ่นน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโหหน่อไม้เพิ่นเนาะ มื้อนั้นเรามาเอาในนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไปแกงมื้อน่ะ อันนี้เป็นหนองบ่ซะนี่หรือคือเป็นแนวนี้
บ่ มันเป็นไร่นา
เป็นไร่นา
โดย
แล้วได้ดำข้าวใส่บ่ใส่ล่ะ
บ่ได้ดำ ดำแต่เฮ็ดทำอิฐแบบผสมมาบ่ได้ดำ
เออ เลย
ไป
<laughs> ทางน้องหมวยเพิ่นคือสิยังบ่ทันขึ้นนี่เนาะยังสะม้อยอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เถียงนาใครแน่แต่ว่าซุเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันเนาะ น้องเจ้าบ่หรือหลานเจ้านั่น
หลาน น้องบ่อยู่
เออ
อยู่บ้านอื่น
ผู้หมอเราพูดบ่อยๆอยู่นี่เนาะ จ้ะ <laughs> พาน้องเพิ่นขึ้นมากินข้าวเที่ยงนะบัดนี้เนาะผู้ป้าคันสาวมุกดาบ่ได้อัน
โดย
ดำนากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงบ่ล่ะอยู่พี่
บ่แรงปานใดเพราะว่ามันรินแบบบ่ได้ตกแรงปานใด
ตกบ่แฮงปานใด
โดย
โอ้ อันนี้บ่ได้ใช้ถ่านบ่มันจะใช้ฟืนบ่
โดย
โอ้ มีแต่ฟืน อยู่แถวนี้มีบ่คนขายถ่าน
มี
อยู่ไส
อยู่พู้นอยู่ทางนอกบ่อนใกล้โรงสีหั้นเดะ
โอ
ใกล้โรง้สีบ่อนทางแว่แล้วก็มาพี้เลย
โอ้นะหั้นเขาเจ้าขายถ่านเนาะ
โดย
แต่นายล่ะมีแต่ดังฟืนแม่นบ่
โดย
อืม บ่ใครดอกไก่ป่าเนาะไปหาเอานำมื้อนี้แล้วบ่ล่ะ
<chuckles> โดย
อื ม อันนี้บ่ลูกหลานบ่
หลาน
ดำนาเบิดบ่นี่
แม่น ดำหมดเลย <chuckles>
เออใครอยู่ซะเนาะ <laughs> ผู้นั้นที่ว่าไปผสมปูนเรือนน้องปลาหั้นล่ะว่านี่แม่นบ่
โดย
อืม นี่ล่ะ มีอันนั้น
ขอบใจเด้อ
<laughs> เด้อของกิน
<chuckles> โดยขอบใจ <chuckles>
เด้อมีอันนั้นข้าวจี่กับอันน่ะไข่พ่อแม่พี่น้องเนาะซื้อมาให้น้องเพิ่น โธ่ ยามดำนาสิกับข้าวกับน้ำนี่คือหลักๆเลยเนาะอีหล่ะ
โดย
<sighs> คันบ่มีกับข้าวนี่โอ๊ย
<chuckles>
เมื่อยแท้ๆได้ดำนานี่ อ้าวนี่ก็เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทางน้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณกันเนาะเป็นทาง พระอาจารย์อุดมพรแล้วก็ทางพ่อสว่างเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้แล้วก็ซื้อข้าวของมาให้น้องๆเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอีหล่ะขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่
<chuckles> ขอขอบบุญขอบคุณที่ส่ง <chuckles>
ซื้อของอยู่ของกินก็ได้
ที่ซื้อของอยู่ของกินมาให้ แล้วขอให้มีสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาคำขอให้ได้ ให้มีโชคมีลาภไปทางใดก็มีแต่ผู้
โดย <laughs> โดยให้เพิ่นมีความสุขความเจริญแหละเนาะโดยอาสาธุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<chuckles> โดย <chuckles>
อ่า ก็ มื้อนี้อั่นเอื้อย เฮ็ดอันนั้นนำเฮ็ดชิ้นจุ่มนำคันกินข้าวแล้วก็ไปกินพุ่นเด้อ
โดย <chuckles>
โดยแล้วเปิดเน็ตอยู่บ่ล่ะโทรหาคือบ่เคยติด
อันเฟซนั้นน้องเข้าบ่ได้แล้วน้องตั้งเฟซใหม่แล้ว
อ้าวเฟซใหม่แล้วบ่
โดย
ติดต่อมายามใดมิดสม้อยสม้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าอ้าวเพิ่นยังใช้อยู่บ่เฟซนี่เนาะว่าซั่น
<chuckles>
ก็ไคอยู่ดอกมันบ่ไกลกันนะก็ เดี๋ยวเจ้าอั่นทักเฟซไปหาเอื้อยเด้อ
โดย
เออ แล้วก็อยู่เรือนน้องปลากินอยู่เรือนน้องปลาเดี๋ยวสิมาเอิ้นก็ได้เด้อ
โดยโดย <chuckles>
เดี๋ยวให้น้องปลาส่งข่าว <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เขาเอาเครื่องเอาของมาให้ทางน้องเข็มพรเพิ่น บัดนี้หั้นคือลกตะกร้าแล้วแล้วก็ไปดำนาพุ่นบ่บัดนี้
โดย
นาพุ่นเจ้าก็ไปนำบ่
ไปนำ
เอ
<chuckles>
อบัดช่วงที่เจ้ามาที่ไผสิอยู่กับพ่อตู้แม่ตู้ซั้นนะ
เพิ่นอยู่กันสองคนแล้วนะแล้วข้อยเข้ามาอยู่นำ <chuckles>
โอ้คือยามเวียกนี้เราก็ไปเวียกของเรา
โดย
ช่วยเวียกช่วยงานของเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
บัดนี้ทางพ่อสร้างเพิ่นก็แล้วไร่แล้วนาพุ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดเรือนน้องปลาต่อบัดนี้
โดย <chuckles>
โอ้ แต่ว่าคือหน้านี้หั้นเจ้าบ่ได้นอนแม่นบ่
โดยมันไกลเลยบ่ได้นอนนาแต่พู้นมันไกลก็เลยได้นอน <chuckles>
แต่ว่า มาแต่เช้ากลับค่ำมาเช้า
โดย <chuckles>
ก็คือมีแต่เมื่อมาก็ย่างไปย่างมาบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้ ย่างไปย่างมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าแล้วเราบ่มีรถ <laughs> ก็เส้นทางก็โอ้อยากเปื้อนแน่เนาะ
โดย
ทางก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ก็โหดอยู่ อยู่พี่ก็ใครแน่แต่ว่าเถียงเพิ่นใกล้กัน โตบัดนี้กินข้าว ประมาณจักโมงลงเฮ็ดเวียกบัดนี้
ก็แบบถ้ามันค่ำแล้วก็2 โมงแบบนี้นะกินข้าวแล้วก็ลงเลย ได้พักผ่อนแต่ตอนกินข้าว
อืม อืมแล้วก็เฮ็ดเวียกยาวเลย
<laughs> โดย
ก็คือมื้อนี้มีแต่อันโลกาอย่างเดียวบ่มื้อนี้
โดยแล้วก็โลกาหมดตานั้นแล้วก็เพิ่นไถนาแล้วก็ต้องได้ซ้ำตัวนั้น
อืมป้ากาน่ะโลกเบิดหันเลยบ่
โดย
ป้าเตะเบิดอยู่บ่มื้อนี้
หมดมันยังน้อยยังบ่หลายก็ ลกง่ายอยู่ <laughs> โดย
ง่ายอยู่บ่ อืมเบิ่งหากมันคือหนาแท้ซะคือสิโปดแท้
ก็แบบถ้าแบบ บ่อนมันลุ่มๆปานใดก็มันบ่อนมันลุ่มๆมันก็จะโปดแหน่
อืม <laughs> สมุนนี่ก็ลงไปลกนำบ่นี่
<laughs> ลงไปป่วน
ลงไปป่วน <laughs> บอกล่ะเอ้ยลงไปป่วนพะนะ <laughs> โลกาพอเพิ่นสิซ้ำตะกร้าอีกบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ไปแล้วไสเนาะไป
มื้ออื่นถ้าลกหมดมื้อนี้ตอนค่ำค่ำ ค่ำส่ำใดก็ลกให้มันหมดแล้วมื้ออื่นได้ไปเลย
อ
ไปดำกา
ื ม
แล้วพอลุงเฮ็ดเรือนน้องปลา ใกล้แบบแล้วหน้าที่ของเพิ่นแล้วก็ไป
อืมบัดนี้หน้าที่ของเพิ่นยังหลายบ่ล่ะจะต้องรอมุงก่อนหรือแบบใด
ก็แบบเพิ่นแล้ว ตัวนี้แล้วเฮ็ดน่าจักเราก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นเห็นแต่เพิ่นว่าไปเฮ็ดเวียกว่ะ เฮ็ดเวียกแล้วแล้วนี่ก็น่ายังจะบ่โดนยัง2
อืม
อาทิตย์บ่จึงได้ไปเพิ่นว่า
อืม คือเฮ็ดทางนี้แล้วก่อนจั่งไปพู้น
โดย
โอ้ เพราะว่าพอดีกระเทินเนาะคันสิไปแล้วบัดพู้โอ๊ยยามแล้วดำนาพู้นแหล้วสิได้มาบัดนี้
โดย
บัดนี้นานั่นหาคือไปนี่ฮุบเครื่องฮุบของไปพู้นเลย
โดยฮุบไปหมด
บ้าโตะไกลเติบบ่
<laughs> บ่ไกลปานใดอยู่นาคำไต้นี่
อืมอยู่พู้นกับอยู่พี่นาตัวใดหลายกว่า
อยู่พู้นมันสิหลายกว่านาตัวนี้
โอ้แสดงว่าดำโดนเติบได้ซัวแล้วเนาะ
โดยประมาณ2 อาทิตย์ก็แล้ว
อืม คันสองทิศก็พอดีดำเนาะ
โดย
<laughs> พอดีดำพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมยังดีที่ว่าเอื้อยมาทันเอื้อยคิดว่าเจ้าไปนาพุ่นเลย
<laughs> ยัง
เพราะว่าคัน ไปดำนาพุ่นคือสิบ่ได้พ้อเนาะเพราะว่าเพิ่นไปนอนนาอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บักหละนี่ก็ไปบ่นี่ฮัม
บอกเอ่ยนะไหม
<laughs> บ่ได้ไปบ่ เออ
<laughs> เอ้า
จะไป
เราบ่อยากไปเผาเถียงบ่โต
<laughs>
อืม
ถ้านอนนะพี่
ถ้านอนอยู่พี่ <laughs> นอนเฝ้างัวอยู่พี่บ่ แล้วอยู่พี่ก็มีคนนอนอยู่บ่ไสล่ะ
บ่มีแบบถ้าโดนๆพ่อใหญ่จึงออกมาจอบคันยังบ่ทันเข้า
โอ้ บัดนี้หั้นคือทางอันตู้เฒ่าเพิ่นอยู่พุ่นอยู่เรือนพุ่นสองเฒ่าเพิ่น
โดย
เอออีหล่าแบบนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้นึ่งอยู่พุ่นแล้วก็นึ่งปลาไว้ให้เพิ่นซี้บ่
อั่นแบบตื่นมาแล้วเพิ่นแบบมีแต่แม่ใหญ่นึ่งไว้เท่ายามเวียกแม่ใหญ่นึ่งไว้แล้วลูกน้องออกมากินข้าวอยู่พี้
โอ้ โอ
แบบตื่นมาแล้วก็แบบ
้
ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ออกมาเลย
อืมย่างมาแต่เช้าแหล้วเนาะเพราะว่ายามเวียกยามงาน
โดย
ออกมาสวยโอ๊ยบ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่นแหล้วเนาะ <laughs> จั่งใดเพิ่นสิได้ฉายาผู้สาวโอ๊ยตื่นสวยมาหน้าสวยแท้ว่าได้เนาะ
<chuckles>
อืมไคดอกบ่ได้ไกลกันปานใดว่าจากเรือนกะ
บ่โดยบ่ได้ไกลปานใดแต่พอย่างอยู่
อืมบัดเมื่อประมาณจักโมงซั้น
แบบถ้ามันแบบคือไร่นาเนาะมันยังบ่หลายก็ได้ส่ำค่ำค่ำ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ำแบบ6-7
อืม
โมงมันก็บ่ทันมืดนะ
อืมประมาณ7 โมงพู้นแหละได้เมือเรือน
โดยบางที
อา
ก็แบบได้ขึ้นตะเว็นบางทีก็ได้ส่ำ นาตัวยังบ่ทันแล้วนาแบบไร่นายังบ่ทันแล้วแล้วก็ได้ส่ำแล้วก็ได้เมือตะเว็นบางทีก็ส่ำแล้วก็ลงลกกา บางทีก็ได้ค่ำ <chuckles> บางมื้อก็วัน
อืม อื มๆ โดย อืม อันนี้หั้น ว่าจากนี้ยังสิลงไปโลกาอีกบ่นี่ หรือว่าขึ้นกินข้าว
โดยถ้าแม่ป้ายังบ่ทันขึ้นก็ได้ลกถ้าแม่ป้า ขึ้นมาแล้วก็ทันกินข้าวแล้ว
โอ้ปกติเพิ่นขึ้นมาจักโมงซะ
<chuckles> อิงตามแบบบางทีคันมันแดดแรงแรงเพิ่นก็ขึ้นไวถ้ามันบ่แดดปานใดเพิ่นก็นานขึ้น
อืม
แต่ว่าอยากกินข้าวแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะ บ่ทันอยากก็ยังบ่ทันขึ้น
อืม เออบัดนี้กินข้าวเช้าจักโมงซะแต่ละมื้อหรือว่าพากันเฮ็ดเวียกก่อนแล้วจั่งขึ้นมากินข้าวเช้าซี้บ่
ถ้า โดยแบบเฮ็ดเวียกมาแต่เช้าแล้วก็เฮ็ดเวียกประมาณ7-8 โมง9 โมง10 โมงจึงได้กินข้าวเช้า
อ๋อ
ถ้ามันบ่แดดบ่ทันอยากข้าว <chuckles>
อืมเฉพาะจั่งแบบอันเพิ่นจั่งขึ้นกินข้าวอันนั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นกินข้าวเช้าสวยแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่ายามเวียกยามงานนี่มานี่ต้อง เอาหน้าเวียกเข้าก่อน
โดย
โอ้ อาโลกาชั่วสิเบิดก็เติบหนึ่งได้เนาะ
<chuckles> โดย
<laughs> เบิดตาอันที่ทางสาวมุกดาไปถ่ายกินนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้คันกล้าหน้าตัวนี้เรือเพิ่นก็เอาไปดำนานั่นแล้วบ่เนาะ
โดย
อืมอยู่พุ่นเพิ่นได้หว่านกล้าอีกบ่ซะอยู่พู้น
ได้หว่านคือกัน
โอ้หว่านคือกันเนาะ
โดย
อืมตะ มาบัดนี้ก็สิบ่พ้อน้องเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะสิไปป่าแล้วบาดนี้
<chuckles>
<laughs> เป็นจั่งใดดีใจอยู่บ่
ดีใจ <chuckles>
<laughs> เป็นแบบเคยได้อยู่บ่อีหล่ะ
ก็แบบมีแต่แบบเพิ่นเอาให้แบบมีแต่ข้าวต้มขนมแบบบ่เคยได้แบบนี้ของแพงๆนะ <chuckles>
อืม ตอนนี้ก็แบบพอดีทางพระอาจารย์เพิ่นก็ ฝากมาให้ก็เพิ่นซื้อให้หลายคนก็เออเพื่อแผ่เบิดพ่อแม่พี่น้องเนาะนำมื้อนี้ <laughs> นับตั้งแต่น้องปลาน้องเตี้ยน้องหมวยน้องเข็มพรทั้งน้อง น้ำหวานก็แม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ยังบ่ทันได้เข้าไปหาเพิ่น ก็หลายคนน้องมินตาก็แม่นตอนนี้ก็นัดยังนัดน้องเพิ่นอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้ามาได้หรือบ่เนาะนะ เพราะว่านาเพิ่นไกลหมู่เลยเนาะส่วนหลายแต่ละเทื่อเพิ่นมาก็มีแต่มาเล่นกับน้องปลาเพราะช่วงนี้ก็ยามดำไร่ดำนาเนาะ
โดย
เบิ่งป้าเจ้าคือสิบ่ได้ขึ้นมาแล้วล่ะเอ้ย
<laughs>
<laughs> ย้านเจ้าได้ลงอีกอยู่ไผสิเฮ็ดกินไว้
ลุงเพิ่นเฮ็ด
โอ้มีแต่เพิ่นเฮ็ดกินไว้ท่า
บาง โดยบางทีแม่ป้าแบบบ่ขึ้นมาก็เพิ่นเฮ็ดกินไว้ท่า
ก็อยู่ผัวอันเมียบ่เฮ็ดก็ผัวเฮ็ดเนาะ
<laughs> โดย
แสดงว่ามื้อนี้หาโลกาแต่เช้าพุ่นมื้อนี้
โดย
ผู้ป้าหม้อยังหามันน่ะ
เขากินบ่
ฮะ
แกงหน่อไม้
สิแกงหน่อไม้
แกงไก่
แก
ไปแกงทำไม
งไก่ใส่หน่อไม้บ่ซั่น
ด้วย
เด้อ แกงไก่ใส่หน่อไม้อันนี้ อ่ะน้องเข็มพรได้กินของแซ่บได้มื้อนี้เนาะ
<laughs> โดย
<laughs> ป่ะซะโอเคซะเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นคือสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นซะเนาะแม่ป้าเพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นมา
โดย
โดยเอาโอเคสำบัดนี้เอ้ยก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อก็มีแต่ว่าอย่าลืมอันไปกินอันสุกี้นำกันเด้อ
โดย โดย <laughs>
โดย <laughs> อ่ะโอเคไปอีหลาบัดนี้อ่ะสบายดีเด้
โดยสวัสดี
อ โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวมุกดาก็สิได้กลับก่อน พอไปเตรียมเครื่องไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิได้เตรียมให้ทางน้องๆเพิ่นสุกี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ให้ทางน้องเข็มพรเพิ่นไปนำทางเฮาก็สิได้เตรียมเครื่องท่า โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็มุกดาก็ขอขอบคุญขอบคุณไปยังทางพระอาจารย์อุดมพรและก็ทาง พ่อสว่าง เด้อเนาะที่ว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญซื้อของอยู่ของกินมาให้น้องๆเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาทางสาวมุกดาก็ขออวยไสให้พรเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นโฮมโพโฮมไซของลูกของหลานตลอดไปเด้อสาธุเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแล้วกับพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี